ช่วงแขนเขายาว
อ่าอันนี้ก็คือเป็นบูมบูมอ่ะ
สามารถรับดินได้ดีบูมพิเศษครับ
บูมพิเศษด้วยนะคะ
อาร์มพิเศษเวลาวางดินมันก็วางได้ไกล
ค่ะ อ่า
โอ้ทำหน้าที่ได้ไวมากเลย
อืม
<laughs> เลยได้ออกรถไว
ยังไงอ่าได้ออกรถไวทั้งทั้งสามคันเลยไหมคะ
ครับ พอดีงานมารอใช่ทั้งสามคันเลยฮะ
ใช้ระยะเวลาต่อคันในการดำเนินสามวันเท่านั้นสวัสดีค่ะ
สามวันครับ
วันนี้นะคะเรนนี่ก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาสัมภาษณ์รีวิวจากผู้ใช้งานจริงกันอีกแล้วค่ะ และด้านหลังของเรนนี่นะคะ ก็คือดง XCMG ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีเจ้าน้องเล็กนะคะ เอ็ก อี ห้าห้า ดี เอ ค่ะ แล้วก็ด้านนี้เลยเป็นพี่ใหญ่นะคะ เอ็ก อี หนึ่งสามห้า ดี ค่ะ และด้านข้างของเรนนี่นะคะ ก็คือพี่เจ้าของเจ้าเครื่องจักรของเรานั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ผมพงศักดิ์ครับ
ค่ะอ่ะ อันนี้พี่พงศักดิ์นะคะ เป็นเจ้าของรถ XCMG ของเรานะคะ ได้ข่าวว่าซื้อรถ XCMG ของเราไปแล้วทั้งหมด สามคันเลยใช่ไหมคะคันแรกที่พี่พงศักดิ์ซื้อนี่เป็นรถรุ่นไหนคะ
ครับผมครับ ร้อยสามห้าบีฮะ
อ่า เป็นรุ่น เอ็ก อี หนึ่งสามห้าบีนะคะ
ครับผม
และหน้างานตอนนี้นะคะที่เราอยู่นะคะ ก็คือลำลูกกาคลองห้านั่นเองค่ะ เป็นหน้างานประเภทไหนคะพี่พงศักดิ์
ถมดินครับ
อ่า อันนี้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ไอสามสามร้อยวา
ก็คือเห็นสภาพด้านหลังของเราก็คือจะเป็นดินที่เป็นดินค่อนข้างเป็นดินเหนียวเนาะ
ใช่ครับ ดินดำ
อันนี้ใช้เช่าตัว เอ็ก อี ห้าห้า ดี เอ กับ เอ็ก อี หนึ่งสามห้า ดี
ครับผม
การทำงานเป็นยังไงบ้างคะพี่กับหน้าดินสภาพแบบอย่างเงี้ยค่ะ การโฟลว์ของรถการทรงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ เอ็ก อี ร้อยสามห้า ดี ครับไว้รับรถดินนะฮะแต่ตัวแรกผมมาปั้นคันด้านหลัง
อ๋อ ก็คือเจ้า เอ็กอีห้าห้า
แบ่งหน้าที่กันครับ
ดี เอ ก็คือมากั้นคันอ่า
รับรถพ่วงใช่
ส่วนอันนี้ก็คือมารับรถ
ใช่ฮะ
อ่ะแล้วคันแรกที่ซื้อเป็น เอ็ก อี หนึ่งสามห้า บี แต่ทำไมรุ่นคันที่สองถึงซื้อเป็น เอ็ก อี หนึ่งสามห้า ดีคะ
เพราะช่วงช่วงแขนเขายาว
อ่า อันนี้ก็คือเป็นบูมบูมอ่ะ
สามารถรับดินได้ดีบูมพิเศษครับ
บูมพิเศษด้วยนะคะ
อาร์มพิเศษเวลาวางดินมันก็วางได้ไกล
ค่ะ อ่า จุดเด่นก็คือสามารถวางดินได้ไกลตักดินได้ไกลกว่า
ครับ ใช่
แล้วก็
ครับ
รถรับส่งที่มาก็คือได้ประสิทธิภาพมากกว่านั่นเองเนาะ แล้วอย่างตัวเครื่องยนต์ของ เอ็ก อี หนึ่งสามห้า ดี ตัวนี้เป็น Common Rail การทำงานทรงตัวในพื้นที่แบบนี้ถือว่าเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกกำลังจะดีกว่า
การสวิงโอเคเลยใช่ไหมคะมีส่วนใหญ่รับงานประเภทไหนเอ่ย
ครับ อ๋อส่วนมากจะถมดิน
อ่า เป็นถมดิน
มากที่สุด แล้วก็ขุดร่องสวน
ขุดร่องสวนนั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งก็รับอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อ XCMG by China Machine ของเราคะ
ตอนแรกเพื่อนแนะนำมาก่อน
อ่า
แล้วให้แนะนำเจอเซลล์กุ้งครับ
อ่าแล้วก็เซลล์มีการติดต่อเข้ามาใช่ไหมคะ
แล้วตอนนั้นใช่ เขาทำหน้าที่ได้ไวมากเลย
อืม
<laughs> เลยได้ออกรถไว
ยังไง อ่าได้ออกรถไวทั้งทั้งสามคันเลยไหมคะ
ครับ พอดีงานมารอใช่ทั้งสามคันเลยฮะ
ใช้ระยะเวลาต่อคันในการดำเนินสามวันเท่านั้นโอ้โหก็ถือว่าทาง
สามวันครับ ครับ
XCMG by China Machine ของเรานะคะนอกจากมีโปรโมชั่นดีๆนะคะก็ยังมีการบริการที่รวดเร็วทันใจด้วยนะคะแล้วก็ทั้งสามคันนี้นะคะก็มาเป็นครอบครัวเดียวกับพี่พงศักดิ์แล้วเนาะก็ขอขอบคุณที่ไว้วางใจ China Machine ของเรามากนะคะแล้วก็ขอขอบคุณที่วันนี้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะวันนี้นะคะเรนนี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไวมาก ครับ ครับผม ครับ ครับผม จบเลยที่เราชนะแมชชีน
จบเลยที่เรา China Machine